พาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวเม่าครับ เกี่ยวมารถหนึ่งครับ เอานี่เขายังบ่ ฮะ เขา เอามาเฮ็ดข้าวเม่าครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดข้าวเม่าครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดข้าวเม่านาแล้งครับ ขูดครับ ขูด ขูดข้าวเม่า โรงสีข้าวเม่า ครกตำข้าวเม่าครับนี่ ใส่สองครกเลย พาพี่น้องมาชมครกตำข้าวเม่าครับ มีทั้งครก มีทั้งโรงสี ตัวนี้มันหม้อคั่วข้าวเม่าครับ หม้อกระทะคั่วข้าวเม่า หม้อคั่วข้าวเม่าครับ สากเหล็กครับ บ่แม่นสากไม้ครับนี่สากเหล็ก สากเงินสากทอง บ่ได้ใช้คนตำยากครับ ใช้คนอีแต๊กตำเอาครับ ตำแล้วก็มาสีครับ โลจักบาทอะ ฮะ โลจักบาท
โล 200
ข้าวเจ้าของบ่
แม่น
ข้าวเขาเด้
90
ข้าวเขานี่ 90 เฮ็ดให้กินได้เลย ข้าวเจ้าของนี่โลละ 200 ไผอยากเฮ็ดก็ติดต่อมาเลยครับเด้อ รับเฮ็ดให้พร้อมครับ เทิงเฮ็ดให้ เทิงเฮ็ดขาย ไผอยากข้าวเม่านาแล้งครับ บ่มีข้าวเจ้าของก็เกี่ยวมาให้เพิ่นเฮ็ดให้ครับ โลละ 90 บาท ถ้าข้าวเพิ่นเองก็โลละ 200 เจ้าของข้าวเม่า เจ้าของเฮ็ดโรงงานข้าวเม่าก็บ่ได้เบิ่งหน้าดอก ผู้งามหลายว่าซั่น <laughs>
บ่ได้เบิ่งเนาะ ว่าบ่จัก
ฮะ
บ่เบิ่งก็สิบ่จัก
เขาบ่จักในบ้านเฮา เขาบ่ค่อยเห็นเด้ เฮ้ยเด้ คนเห็นหมดเด้นี่ ทั่วโลกเลยนี่ นี่เดียว
เออ นั่นล่ะ
เออ ฮอดเมืองลาว ฮอดเมืองนอกพุ้น
บ้านเฮา
มันต้องเห็นนี่ เพิ่นบ่ได้เห็น บ่ได้เห็นอยู่ หน่อยคนสิเห็นนะ
แม่นอยู่ แต่ข้อยยังบ่ค่อยเห็น
มันบ่ติดตามบ่เห็นหรอก
ตามอยู่ แต่ว่ามันแบบว่าบ่ได้เข้ายูทูบ
เออ มันอยู่ในเพจบ่
เออ
เพจไหม มันบ่ได้ลงเพจ เดี๋ยวสิลงอยู่
แต่ว่าบ่ได้เข้ายูทูบทุกเทื่อ มันก็ว่า เฮามันก็บ่
บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะ บ่ค่อยได้เบิ่งยูทูบก็บ่เห็นแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ครับ ช่องบ่าวอุบล Channel ครับ ฝากไว้นำแน่
มื้อนั้นก็เห็นเจ้าไปเก็บอยู่
ตึกแหเห็นบ่ ตึกแห ตึกแหเห็นอยู่บ่
บ่ เห็นแต่ไปเก็บบักเขืออันมันนู่น
ไปล่าสุด
อ๋อ ล่าสุดว่ายังว่าบ่ค่อยได้เบิ่ง
บ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ผู้ใดมาชมคลิปไหนครับ ให้ปังๆ ครับ ในปี 2024 ครับ
ตัดกอใหม่ เป็นตะเบิงไปหาเรียนตัดกอก่อน
เขาอีหยังล่ะ
ซีพี
เขาซีพี 24 ครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ